ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนคุณศิริลักษณ์ เมื่อเช้าได้ไป ออกกำลังกายหรือเปล่า เห็นถ่ายรูปกันเล่นอะไรนะ ไม้พองเนาะไม้พอง <laughs> มีเพื่อนเข้ามาทักทายอยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณศิริลักษณ์ คุณศิริลักษณ์บอกว่าสวัสดีค่ะแม่เสงี่ยมก็เข้าช้า เยอะมากๆเพราะว่าตั้ง โทรศัพท์ยังไม่เสร็จ <laughs> เฟซหาย เฟซ แต่วันนี้ก็เป็นเวลาล่วงเลยมา ว่า เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ ก็เลยจะ ลองพูดสัก5 นาที 10 นาทีขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะคะขอขอบคุณคุณศิริลักษณ์นะคะวันนี้ยังไม่ เพื่อนๆไปหรือเปล่า เห็นถ่ายรูปกันเล่นอะไรนะ ไม้พองเนาะไม้พอง ไปหรือเปล่า เห็นถ่ายรูปกันเล่นอะไรนะ ไม้พองเนาะไม้พอง ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะคะขอขอบคุณคุณศิริลักษณ์นะคะวันนี้ยังไม่ เพื่อนๆเราไปถึงไหนยังไงอาจจะมา อยากเห็นในรายการ ไลฟ์เราจะก็มองไม่เห็นเนาะเราก็ จะขอตัวลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเราฝันดีราตรีสวัสดิ์นะไม้พอง เป็นชมรมน่าสนุกเนาะ เป็นชมรมน่าสนุก วัยเกษียณวัยเกษียณ จะเข้าถึงไหมคนจะเข้าถึงไหม เนาะก็เลยจะ ออกมาพูด เพื่อ คุณนารีประดิษฐากำลังรับชมอยู่น่าสนุก ยังงงไปหรือเปล่า เห็นถ่ายรูปกันเล่นอะไรนะ ไม้พองเนาะไม้พอง ให้เรา ทำเนาะ ก็เลยไม่จะให้ได้รู้กันว่า ถ้ามาทีหลังอาจจะไม่เจอเนาะก็จะอาจจะไปก่อนเพราะว่าโทรศัพท์ยัง เอาเหรอรับชมอยู่ก็เต็มจอนะคะเอาเหรอเต็มจออยู่เหรอแม่เสงี่ยมดูของตัวเองมันเป็นครึ่ง ต่อเพื่อน ซึ่งกันและกันจะได้พูดคุยกันจะได้ สร้างสัมพันธ์ไป เป็นชมรมกันมันก็เป็นพร้อมหน้าเพียงตากันเนาะ เต้นเข้าจังหวะกัน ไม่เห็นนะคะก็อยู่ที่ หน้าเฟซของตัวเองด้วยอยู่ที่การเปิดค่าการมองเห็นให้สิริลักษณ์ทานข้าวหรือยังคะ ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าไม่เป็นแก้ไม่เป็นเนาะ ก็พรุ่งนี้ถึงจะไปให้เขา ดูให้ร้านเขา รับชมอยู่ก็เฮจอ อ๋อคุณสิริลักษณ์มองเห็นเป็นปกติโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากปกติค่ะ จะเข้าถึงไหมคนจะเข้าถึงไหม เนาะก็เลยจะ ออกมาพูด เพื่อ โทรศัพท์ของแม่เสงี่ยมเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นอะไร เป็น นารีประดิษฐา ของแม่เสงี่ยมเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เสงี่ยมไปเข้าของคนอื่นก็ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่เห็นคอมเมนต์ ก็เลยคุยไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมคะ ทุกวันแม่เสงี่ยมไปหาคนอื่นก็ไม่เห็นคอมเมนต์เหมือนตัวเองนั่นเนี่ยนั่งงงตัวเองอยู่ แล้วเฟซมันก็เคลื่อนไปตรงอื่นด้วยนะไม่เป็นแก้ไม่เป็นเนาะ ก็พรุ่งนี้ถึงจะไปให้เขา ดูให้ร้านเขา รับชมอยู่ก็เฮ แต่วันนี้ก็เป็นเวลาล่วงเลยมา เลย เข้าเลยมาแล้วแต่ก็เป็นเวลาที่เพื่อนๆยังไม่เข้ามาก็อาจจะเห็น ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เราไปถึงไหนยังไงอาจจะมา อยากเห็นในรายการ ไลฟ์เราจะเกิดอะไรขึ้นแม่เสงี่ยมแก้ไม่เป็น แก้ไม่ได้ มาในครึ่งจอ ไม่เห็นคอมเมนต์ ก็เลยคุยไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมคะ ทุกวันแม่เสงี่ยมไปหาคนอื่นก็ไม่เห็นคอมเมนต์เหมือนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นแม่เสงี่ยมแก้ไม่เป็น แก้ไม่ได้ มาในครึ่งจอ <laughs> เราก็แก้ไม่เป็นซะด้วย ก็เลยงงตัวเองอยู่ว่าอยู่หน้าเฟซก็ น่า จะเข้าถึงไหมคนจะเข้าถึงไหม เนาะก็เลยจะ ออกมาพูด เพื่อค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ของแม่เสงี่ยมเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เสงี่ยมไปเข้าของคนอื่นก็ไม่เห็นเหมือนกัน หน้าจอเนาะหน้าจอก็ เฟซก็หาย ก็กว่าจะหาได้ไม่เป็นไรนะคะคุณศิริลักษณ์แม่เสงี่ยมเห็นอยู่แม่เสงี่ยมเห็นอยู่ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะว่าอย่างนั้นเป็นประจำเพื่อที่จะได้ทักทายพูดคุยกัน นะคะ เพื่อที่จะได้ รักษาไม่เรียบร้อยดี ก็คงพรุ่งนี้ถึงจะเอาไปให้ร้านเขาแก้ไขให้ ทีนะเพื่อนเข้ามาเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่เห็นคอมเมนต์อาจจะเป็นบางคนหรือเปล่าบางคนก็เห็นบางคนก็ เอาเหรอรับชมอยู่ก็เต็มจอนะคะเอาเหรอเต็มจออยู่เหรอแม่เสงี่ยมดูของตัวเองมันเป็นครึ่งใช่ค่ะขอบคุณนะคะที่มา บอกให้รู้ <laughs> ขอบคุณมากทานข้าวหรือยังคุณ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนคุณศิริลักษณ์ เมื่อเช้าได้ไป ออกกำลังกายผู้ชม <coughs> วันนี้แม่เสงี่ยม ก็ออกมาเหมือน ยอดการ สร้างกลุ่มเป้าหมายเราไว้นะคะ เพื่อนผู้ติดตามก็จะอยากรู้ว่า เขาไม่ให้เราหากันน่ะเนาะเขาให้แต่ตาม หน้าเฟซเราน่ะมันก็เลยยากหน่อยนึง หากันยากหน่อยนึง เขาไม่ให้เราหากันน่ะเนาะเขาให้แต่ตาม หน้าเฟซเราน่ะมันก็เลยยากหน่อยนึง หากันยากหน่อยนึงให้เรา ทำเนาะ ก็เลยไม่จะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามานะคะขอบคุณมาพูดอะไรว่ายังไงบ้างเนาะ พูดกล่าวอะไรบ้างก็จะได้พูดคุยกันในทำนองนี้นะคะ จะเข้าถึงไหมคนจะเข้าถึงไหม เนาะก็เลยจะ ออกมาพูด เพื่อไม่เห็นนะคะก็อยู่ที่ หน้าเฟซของตัวเองด้วยอยู่ที่การเปิดค่าการมองเห็นให้ ว่า เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ ก็เลยจะ ลองพูดสัก5 นาที10 นาทีแม่เสงี่ยมก็เข้าช้า เยอะมากๆเพราะว่าตั้ง โทรศัพท์ยังไม่เสร็จ <laughs> เฟซหาย เฟซ คุณนารีประดิษฐากำลังรับชมอยู่ ไม่เห็นเหมือนกัน ไปเข้าคนอื่นก็ไม่เห็นเหมือนกัน อาจจะเป็นอยู่ในช่วงเราอะไรหรือเปล่านี่แหละ ไม่เป็นไรนะคะ คุณศิริลักษณ์แม่เสงี่ยมเห็นอยู่แม่เสงี่ยมเห็นอยู่ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ว่าอย่างนั้นเนาะ หน้าจอเนาะหน้าจอก็ เฟซก็หาย ก็กว่าจะหาได้นะคะ